ขอบคุณค่ะน้องน้อยคนหล่ออยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะตอนนี้ ไลฟ์สดอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะลุงชัย สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้าพี่หญิงบอกสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะแม่วันเพ็ญ สามสิบห้าแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแขกขอบคุณแม่เพชรขอบคุณลุงชัยแม่พี่หญิงนะคะน้องขอบคุณในหลายพี่สายชนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจน้องน้อย อย่างนักหนาอีกสามนาทีก็ลงแล้วลงไล่แล้ว สิเบิ่งปั๊มเบิ่งน้ำเดี๋ยวนี้ มันก็สิมา สวัสดีค่ะลุงใจน้องน้อยก็จะไปเพิ่มพลังบวกต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่หญิงก็สวัสดีลุง ลุงชัยใช่ไหมพี่หญิงสวัสดี มาเป็นเมาเป็นน้ำป่าอยู่วัดมือแต่หนังนักหนาประมาณนั่นแหละมาเห็ด ห้านาที ขอบคุณนะคะ คนนะเห็นพุงเฉย ปิดไว้ดีค่ะคุณธนิธนิสราได้เนาะค่ะเนาะแม่นนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงชัยธันวาค่ะ ผ่านแต่ทั้งวันที่สิบห้าธันวาค่ะเพิ่งได้เดือนกว่าๆนะคะเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ขอตัวแป๊บนึง เข้ามาเนาะพี่สายชนใช่ไหมคะพี่สายชนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพี่สายชน ผ่านแล้วสบายเนาะเพิ่นน่ะ ก็บ่สบาย <laughs> ไม่สบายเท่าไหร่ดอกคุณไม้สวัสดีครับคุณสายชน คุณ คุณไม้สวัสดีคุณสายชนน้องแก่ก็สวัสดีค่ะแม่เพชรสวัสดีทักทายให้ดีค่ะ <laughs> คุยคุย แม่เพชรน้องแขกกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะน้องกมลคุณไม้ เดนเหรอคะ อยู่สสวิตอ๋อสวิตใช่ไหมคะอ๋อคุณ คุณรจนาอยู่สวิตนะคะเนาะ เจ้าของห้องอยู่จังหวัดนนท์ค่ะอยู่นนทบุรีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะส่งพลังบวกให้น้องน้อยคน ทักทายให้กำลังใจกันโอ้ย <laughs> น้อง เห็นผูกสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะจากทุกคนค่ะพี่สายชนพี่สายชนก็ยังไม่ผ่านนะคะตำไข่ ต้มยำไข่ปลาไข่ปลา มาพะมาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะคุณรจนาค่ะ คุณรจนา ไปแล้วน้องน้อยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ทำงานอะไรคะอ๋อ พ่อบ้านเขาตาค่ะ
ตะกี้น้ำมันก็มีในอันนั้นมั้งสโคกมั้ง
บ่ได้ปิดปั๊มมันบ่ได้
บ่
มาเป็นเมาเป็นน้ำป่าอยู่วัดมือแต่กินอย่างนั้นนะประมาณนั่นแหละมันเห็ด สวัสดีจ้าน้องน้อยสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะ แม่เพชรกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ ปั๊ม ว่าแต่ปั๊มน้ำแม่น้ำปิดบ่ได้กันเลยพากันจะปิด สวัสดีค่ะลูกแขกแม่เพชรก็สวัสดีลูกแขกค่ะสวัสดีน้องแขกค่ะ สวัสดีจ้า ทำรับเหมาค่ะคุณ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณรจนา รจนากี่โมงแล้วคะที่บ้าน ผ่านได้สามวันแต่ยังก่อเด่นเหรอคะ อยู่สสวิตอ๋อสวิตใช่ไหมคะอ๋อคุณ คุณรจนาอยู่สวิตนะคะเนาะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เหรอคะพี่พี่พี่สายชนไลฟ์ไหมคะวันนี้ ไลฟ์ไหมจ๊ะวันนี้เนาะ คำดีบุญค่ะคุณแม่มีขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้น้องน้อยคนหล่อค่ะขอบคุณค่ะ ไม่สบายเท่าไหร่เด้อ ก็หาคลิปลงเหมือนเดิมนะคะเนาะบ่สบายนะคะเนาะ ไปธุระ อันนี้คุณ น่าจะเป็น อะไรนะ แม่อะไรนะ หน่อยก็จำบ่ได้อีกแล้วเนาะอ่านภาษาอังกฤษก็บอก เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ขอตัวแป๊บนึง ผ่านแล้วสบายเนาะเพิ่นน่ะ ก็บ่สบาย <laughs> ไม่สบายเท่าไหร่ดอกคุณไม้อยู่ไปเบิ่งในเกะอันโต๊ะเครื่องแป้งเนาะค่ะ ถึงอายุไขอายุการใช้งานเนี่ยนะคะพังตอทงทอทัด ขอบคุณค่ะ น้ำกับหัวตู้เย็นกับพังแม่เอ้ยจากเอียงในนั้นหลายอย่างทั้งมันนี่ปัด ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอคะปิดประตูก่อน คุณรจนา ลุงชัยค่ะสวัสดีค่ะทักทายให้กำลังใจกันค่ะ มันมันคือบอบหยุดมัน มันปล่อย
อืม
มันเป็นเพราะอะไรมันบ่หยุด
ไม่หยุดยัง
เอามันเป็นคนไหน ได้เลยทั้งแท่งอะนะ
อืม
เอามันคือเต็ม
แต่มันเต็มถังเลยเนี่ยมันเปิด ตอนมันก็ไหลต่ำเลยเหรอ
เจ้าของห้องอยู่จังหวัดนนท์ค่ะอยู่นนทบุรีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะส่งพลังบวกให้น้องน้อยคน แม่มีด้วยจ้ะเด้อ คุณรจนาค่ะสวัสดีค่ะคุณรจนาเสรีค่ะแวะเข้ามาทักทายค่ะ แวะเข้ามาทักทาย เข้ามาให้กำลังใจทักทายให้กำลังใจได้ได้จ้ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หน่อยลงเลยล่ะแม่สงสัยสิไปแถวซอยแก้วอินนั่งสิถือกันกระบอกกับกระบอกกับมะขามไปให้อยู่เด้อแม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ รักเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ รจนาไปแล้ว เพื่อนอยู่สวิตนะคะประเทศสวิตว่ะสวิต เพื่อนไปแล้วสวัสดีค่ะคุณค่ะผ่านแล้วสบายเนาะ สวัสดีครับนี่เป็นอย่าง
ต้องคืองานประยุทธ์วะ
เป็นเพชรแมนอยู่ฐานเนาะ ปังปังค่ะ โฆษณาเข้าอยู่นะคะแม่เพชรไอ้น้องแขกบอก ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วคะวันไหนอ๋อคุณรจนาอยู่ไหนคะไม่ได้อยู่เมืองไทยเหรอคะ ตอนนี้อยู่เมืองไทย ไม่เสร็จใช่ไหมคะยังแต่น้องน้อยนะผ่านวันที่สิบห้าน้องน้อยก็แป๊บ